โอ้พระคุณน้ำนมของแม่นั้น คุณค่านั้นแท้จริงยิ่งใหญ่ แม่กลั่นออกมาด้วยรักจากหัวใจ ลูกรู้แก่ใจ ตั้งใจจะเป็นคนดี ลูกขอโทษ ผ่านมาเคยดื้อรั้น แม่คอยแบ่งปัน ถ้าผิดแม่ให้อภัย กราบขอบพระคุณพ่อแม่ที่มีน้ำใจ ลูกจะตั้งใจทำให้แม่สุขสบาย จะมีวันแม่ ต่อแต่นี้ทุกวันทุกวัน เพราะแม่เป็นคนสำคัญ สุดประมาณแล้วความยิ่งใหญ่ ให้ชีวิตให้กำเนิดเกิดกาย ไม่ห่างไปไหน ยามลูกไม่สบาย ด้วยหน้าที่การงานของลูกนั้น ต้องห่างบ้าน ห่างอ้อมกอดแม่ สงกรานต์ปีนี้จะกลับไปไม่เชือนแฉ ไปหนุนตักแม่ กอดแม่ให้ชื่นใจ จะมีวันแม่ ต่อแต่นี้ทุกวันทุกวัน เพราะแม่เป็นคนสำคัญ สุดประมาณแล้วความยิ่งใหญ่ ให้ชีวิตให้กำเนิดเกิดกาย ไม่ห่างไปไหน ยามลูกไม่สบาย คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตาก็ไหล ยิ่งได้ข่าวแม่ไม่สบาย ใจเริ่มแย่ อยากไปดูแลไปกราบเท้าไม่แยแส อยากอยู่ใกล้แม่ เทิดทูนนะแม่จ๋า